เจ็ด โคปาลสูตรว่าด้วยองค์ประกอบของผู้เลี้ยงโค สิบเจ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย นายโคบาลประกอบด้วยองค์สิบเอ็ดประการ เป็นผู้ไม่สามารถเลี้ยงฝูงโคให้เจริญ ให้เพิ่มขึ้นได้ องค์สิบเอ็ดประการอะไรบ้าง คือ นายโคบาลในโลกนี้ หนึ่ง ไม่รู้รูปโค สอง ไม่ฉลาดในลักษณะโค สาม ไม่กำจัดไข่ขาง สี่ ไม่ปกปิดแผล ห้า ไม่สุมไฟ หก ไม่รู้ท่าน้ำ เจ็ด ไม่รู้ว่าโคดื่มน้ำแล้ว แปด ไม่รู้ทาง เก้า ไม่ฉลาดในที่หากิน สิบ รีดนมไม่ให้เหลือ สิบเอ็ด ไม่บูชาโคผู้ ทั้งหลายที่เป็นพ่อโค เป็นจ่าฝูง ด้วยการบูชาอย่างยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย นายโคบาลประกอบด้วยองค์สิบเอ็ดประการนี้แล เป็นผู้ไม่สามารถจะเลี้ยงฝูงโคให้เจริญ ให้เพิ่มขึ้นได้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมสิบเอ็ดประการก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นผู้ไม่สามารถถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยได้ ธรรมสิบเอ็ดประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง ไม่รู้รูป สอง ไม่ฉลาดในลักษณะ สาม ไม่กำจัดไข่ขาง สี่ ไม่ปกปิดแผล ห้า ไม่สุมไฟ หก ไม่รู้ท่าน้ำ เจ็ด ไม่รู้ธรรมที่ดื่มแล้ว แปด ไม่รู้ทาง เก้า ไม่ฉลาดในโคจร สิบ รีดนมไม่ให้เหลือ สิบเอ็ด ไม่บูชาภิกษุทั้งหลายผู้เป็นเถระ เป็นรัตตัญญู เป็นผู้บวชนาน เป็นสังฆบิดร เป็นสังฆปรินายก ด้วยการบูชาอย่างยิ่ง ภิกษุไม่รู้รูปเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไม่รู้ชัดรูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามความเป็นจริงว่า มหาภูตรูปสี่ และอุปทายรูปสี่ ภิกษุเป็นผู้ไม่รู้รูปเป็นอย่างนี้แล ภิกษุไม่ฉลาดในลักษณะเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า คนพาลมีกรรมเป็นลักษณะ บัณฑิตมีกรรมเป็นลักษณะ ภิกษุไม่ฉลาดในลักษณะเป็นอย่างนี้แล ภิกษุไม่กำจัดไข่ค้าง เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ รับกามวิตกที่เกิดขึ้น ไม่ละไม่บรรเทาไม่ทำให้สิ้นสุด ไม่ทำให้ถึงความเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป รับพยาบาทวิตกที่เกิดขึ้น รับวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้น รับบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีก ไม่ละไม่บรรเทา ไม่ทำให้สิ้นสุด ไม่ทำให้ถึงความเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ภิกษุไม่กำจัดไข่ค้างเป็นอย่างนี้แล ภิกษุไม่ปกปิดแผลเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เห็นรูปทางตาแล้วรวบถือ แยกถือ ไม่ปฏิบัติเพื่อสำรวมในจักขุนทรีย์ ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วก็จะเป็นเหตุให้ถูกบาปอกุศลธรรมคืออภิชฌา และโทมนัสครอบงำได้ ไม่รักษาจักขุนทรีย์ ไม่ถึงความสำรวมในจักขุนทรีย์ ฟังเสียงทางหู ดมกลิ่นทางจมูก ลิ้มรสทางลิ้น ถูกต้องโผฏฐัพพะทางกาย รู้แจ้งธรรมารมณ์ทางใจ แล้วรวบถือ แยกถือไม่ปฏิบัติเพื่อสำรวมในมนินทรีย์ ซึ่งเมื่อไม่ สำรวมแล้วก็จะเป็นเหตุให้ถูกบาป อกุศลธรรมคืออภิชฌา และโทมนัสครอบงำได้ ไม่รักษามนินทรีย์ ไม่ถึงความสำรวมในมนินทรีย์ ภิกษุไม่ปกปิดแผลเป็นอย่างนี้แล ภิกษุไม่สุมไฟเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไม่แสดงธรรมตามที่ฟังมาแล้ว ตามที่เล่าเรียนมาแล้วแก่คนอื่นๆโดยพิสดาร ภิกษุไม่สุมไฟ เป็นอย่างนี้แล ภิกษุไม่รู้ท่าน้ำเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เข้าไปหาภิกษุผู้เป็นพหูสูต ผู้เรียนจบคัมภีร์ ทรงธรรมทรงวินัย ทรงมาติกาตามเวลาสมควร ไม่สอบสวนไต่ถามว่า พุทธพจน์นี้เป็นอย่างไร เนื้อความแห่งพุทธพจน์นี้เป็นอย่างไร ท่านผู้คงแก่เรียนเหล่านั้นไม่เปิดเผยธรรมที่ยังไม่ได้เปิดเผย ไม่ทำให้ง่ายซึ่งธรรมที่ยังไม่ทำให้ง่าย ไม่บรรเทาความสงสัยในธรรมที่น่าสงสัยหลายอย่างแก่ภิกษุนั้น ภิกษุไม่รู้ท่าน้ำเป็นอย่างนี้แล ภิกษุไม่รู้ธรรมที่ดื่มแล้วเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไม่ได้ความปลาบปลื้มอิงอัตถะ ไม่ได้ความปลาบปลื้มอิงธรรม ไม่ได้ปราโมทย์ที่ประกอบด้วยธรรมในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ซึ่ง ผู้อื่นแสดงอยู่ ภิกษุไม่รู้ธรรมที่ดื่มแล้วเป็นอย่างนี้แล ภิกษุไม่รู้ทางเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไม่รู้อริยมรรคมีองค์แปดตามความเป็นจริง ภิกษุไม่รู้ทางเป็นอย่างนี้แล ภิกษุไม่ฉลาดในโคจรเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไม่รู้สติปัฏฐานสี่ตามความเป็นจริง ภิกษุไม่ฉลาดในโคจรเป็นอย่างนี้แล ภิกษุรีดนมไม่ให้เหลือเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่รู้จักประมาณเพื่อจะรับจีวร บิณฑบาตเสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ที่พวกคหบดีผู้มีศรัทธาปวารณา นำไปถวายเฉพาะ ภิกษุรีดนมไม่ให้เหลือเป็นอย่างนี้แล ภิกษุไม่บูชาเหล่าภิกษุผู้เป็นเถระเป็นรัตตัญญู เป็นผู้บวชนาน เป็นสังฆบิดร เป็นสังฆปรินายก ด้วยการบูชาอย่างยิ่งเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่เข้าไปตั้งเมตตากายกรรม เมตตาวจีกรรม เมตตามโนกรรมทั้งต่อหน้าและลับหลังในเหล่าภิกษุผู้เป็นเถระ เป็นรัตตัญญู เป็นผู้บวชนาน เป็นสังฆบิดร เป็นสังฆปรินายก ภิกษุไม่บูชาเหล่าภิกษุผู้เป็นเถระ เป็นรัตตัญญู เป็นผู้บวชนาน เป็นสังฆบิดร เป็นสังฆปรินายก ด้วยการบูชาอย่างยิ่ง เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสิบเอ็ดประการนี้แล เป็นผู้ไม่สามารถถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยได้ นายโคบาลประกอบด้วยองค์สิบเอ็ดประการ เป็นผู้สามารถจะเลี้ยงฝูงโคให้เจริญเพิ่มขึ้นได้ องค์สิบเอ็ดประการอะไรบ้าง คือ นายโคบาลในโลกนี้ หนึ่ง รู้รูปโค สอง ฉลาดในลักษณะโค สาม กำจัดไข่ขาง สี่ ปกปิดแผล ห้า สุมไฟ หก รู้ท่าน้ำ เจ็ด รู้ว่าโคดื่มน้ำแล้ว แปด รู้ทาง เก้า ฉลาดในการหากิน สิบ รีดนมที่เหลือ สิบเอ็ด บูชาโคผู้ทั้งหลายที่เป็นพ่อโค เป็นจ่าฝูง ด้วยการบูชาอย่างยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย นายโคบาลประกอบด้วยองค์สิบเอ็ดประการนี้แล จึงเป็นผู้สามารถจะเลี้ยงฝูงโคให้เจริญ ให้เพิ่มขึ้นได้ฉันใด ภิกษุประกอบด้วยธรรมสิบเอ็ดประการ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นผู้สามารถถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ได้ ธรรมสิบเอ็ดประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง รู้รูป สอง ฉลาดในลักษณะ สาม กำจัดไข่ค้าง สี่ ปกปิดแผล ห้า สุมไฟ หก รู้ท่าน้ำ เจ็ด รู้ธรรมที่ดื่มแล้ว แปด รู้ทาง เก้า ฉลาดในโคจร สิบ รีดนมให้เหลือ สิบเอ็ด บูชาภิกษุทั้งหลายผู้เป็นเถระ เป็นรัตตัญญู เป็นผู้บวชนาน เป็นสังฆบิดร เป็นสังฆปรินายก ด้วยการบูชาอย่างยิ่ง ภิกษุรู้รูปเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ รู้ชัดรูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามความเป็นจริงว่า มหาภูตรูปสี่ และอุปทายรูปสี่ ภิกษุรู้รูปเป็นอย่างนี้แล ภิกษุฉลาดในลักษณะเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า คนพาลมีกรรมเป็นลักษณะ บัณฑิตมีกรรมเป็นลักษณะ ภิกษุฉลาดในลักษณะ เป็นอย่างนี้แล ภิกษุกำจัดไข่ค้างเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไม่รับกามวิตกที่เกิดขึ้น ละบรรเทา ทำให้สิ้นสุด ทำให้ถึงความเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ไม่รับพยาบาทวิตกที่เกิดขึ้น ไม่รับวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้น ไม่รับบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นอีก และบรรเทาทำให้สิ้นสุด ทำให้ถึงความเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ภิกษุกำจัดไข่ค้างเป็นอย่างนี้แล ภิกษุปกปิดแผลเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เห็นรูปทางตาแล้วไม่รวบถือ ไม่แยกถือ ปฏิบัติเพื่อสำรวมในจักขุนทรีย์ ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วก็จะเป็นเหตุให้ถูกบาปอกุศลธรรม คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ จึงรักษาจักขุนทรีย์ ถึงความสำรวมในจักขุนทรีย์ ฟังเสียงทางหู ดมกลิ่นทางจมูก ลิ้มรสทางลิ้น ถูกต้องโผฏฐัพพะทางกาย รู้แจ้งธรรมารมณ์ทางใจแล้วไม่รวบถือ ไม่แยกถือ ปฏิบัติเพื่อสำรวมในมนินทรีย์ ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้ว ก็จะเป็นเหตุให้บาปอกุศลธรรม คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ จึงรักษามนินทรีย์ ถึงความสำรวมในมนินทรีย์ ภิกษุปกปิดแผล เป็นอย่างนี้แล ภิกษุสุมไฟเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ แสดงธรรมตามที่ฟังมาแล้ว ตามที่เล่าเรียนมาแล้ว แก่คนอื่นๆโดยพิสดาร ภิกษุสุมไฟเป็นอย่างนี้แล ภิกษุรู้ท่าน้ำเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เข้าไปหาภิกษุทั้งหลายผู้เป็นพหูสูตร ผู้เรียนจบคัมภีร์ทรงธรรมทรงวินัย ทรงมาติกาตามเวลาสมควร สอบสวนไต่ถามว่า พุทธพจน์นี้เป็นอย่างไร เนื้อความแห่งพุทธพจน์นี้เป็นอย่างไร ท่านผู้คงแก่เรียนเหล่านั้นย่อมเปิดเผยธรรมที่ยังไม่ได้เปิดเผย ทำให้ง่ายซึ่งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้ง่าย และบรรเทาความสงสัยในธรรมที่น่าสงสัย หลายอย่างแก่ภิกษุนั้น ภิกษุรู้ท่าน้ำเป็นอย่างนี้แล ภิกษุรู้ธรรมที่ดื่มแล้วเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ได้ความปลาบปลื้มอิงอัตถะ ได้ความปลาบปลื้มอิงธรรม ได้ความปราโมทย์ที่ประกอบด้วยธรรม ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ซึ่งผู้อื่นแสดงอยู่ ภิกษุรู้ธรรมที่ดื่มแล้วเป็นอย่างนี้แล ภิกษุรู้ทางเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ รู้อริยมรรคมีองค์แปดตามความเป็นจริง ภิกษุรู้ทางเป็นอย่างนี้แล ภิกษุฉลาดในโคจรเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ รู้สติปัฏฐานสี่ตามความเป็นจริง ภิกษุฉลาดในโคจรเป็นอย่างนี้แล ภิกษุรีดนมให้เหลือเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ รู้จักประมาณเพื่อจะรับจีวร บิณฑบาตเสนาสนะ คิลนะปัจจัยเภสัชบริขาร ที่พวกคหบดีผู้มีศรัทธาปรนานำไปถวายเฉพาะภิกษุรีดนมให้เหลือเป็นอย่างนี้แล ภิกษุเป็นผู้บูชาภิกษุทั้งหลายผู้เป็นเถระ เป็นรัตตัญญูเป็นผู้บวชนาน เป็นสังฆบิดรเป็นสังฆปรินายก ด้วยการบูชาอย่างยิ่งเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เข้าไปตั้งเมตตากายกรรม เมตตาวจีกรรม เมตตามโนกรรมทั้งต่อหน้าและลับหลังเหล่าภิกษุผู้เป็นเถระ เป็นรัตตัญญูเป็นผู้บวชนาน เป็นสังฆบิดร เป็นสังฆปรินายก ภิกษุบูชาภิกษุทั้งหลายผู้เป็นเถระ เป็นรัตตัญญู เป็นผู้บวชนาน เป็นสังฆบิดร เป็นสังฆปรินายก ด้วยการบูชาอย่างยิ่ง เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมสิบเอ็ดประการนี้แล เป็นผู้สามารถถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ในธรรมวินัยนี้ โคปาลสูตรที่เจ็ดจบ